สวัสดีค่ะเด็กๆป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับครูส้มนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูส้มนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในบทที่ 9 นะคะ เรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆกันค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้จักไหมคะว่าแบบรูปคืออะไร ก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จักแบบรูปเด็กๆลองมาดูตัวอย่างที่ครูให้ไว้นี้นะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะ อ่ะเด็กๆลองดูภาพที่ครูให้สิคะ ลองดูภาพสิภาพนี้มันมีอะไรบ้าง รูปแรกนี้เรียกว่ารูปอะไรเด็กๆจำได้ไหม มี3ด้านมี3มุมเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม อันที่2ไม่มีด้านไม่มีมุมเรียกว่ารูปวงกลม อันที่3เป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม อันที่4เป็นวงกลม อันที่5เป็นสามเหลี่ยม และอันที่6ก็เป็นวงกลม เอ๊ะเด็กๆลองดูสิคะว่าภาพที่ครูให้มานี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือมันจะเป็นสามเหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมวงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันจะเรียงเหมือนกันเลย มันจะเป็นสามเหลี่ยมวงกลม แล้วก็เริ่มต้นด้วยสามเหลี่ยมวงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ เห็นไหม อันนี้เป็นสามเหลี่ยมวงกลม อันที่2ก็เป็นสามเหลี่ยมวงกลม อันที่3ก็สามเหลี่ยมวงกลมนะคะ มีทั้งหมดเนี่ย6อันนะ6อัน แต่จริงๆ อันต่อไปครูถามเด็กๆว่าถ้าต่อจากวงกลมเด็กๆต้องใส่รูปอะไรจ๊ะ ต้องใส่สามเหลี่ยม ต่อจากสามเหลี่ยมก็ต้องเป็นวงกลมไปเช่นนี้ เรื่อยๆใช่ไหมคะ การจัดวางการเรียงในลักษณะรูปแบบเดียวกัน มีลักษณะ การวางที่เหมือนกันเป็นแบบนะคะ เราเรียกว่าแบบรูปเห็นไหม อันนี้เป็นแบบรูปของ2เป็นก็คือมี2อันใช่ไหม มันจะเป็นสามเหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมวงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราเลยเรียกแบบนี้ว่าแบบรูปนั่นเองนะคะ นอกจากแบบรูปแบบนี้ยังมีแบบรูปอื่นๆอีก เด็กๆเคยเห็นไหม อันนี้รูปนี้รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม มีสี่ด้าน มีสี่มุม รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เอ๊ะ ถ้าต่อจากสามเหลี่ยมเด็กๆว่าควรจะต้องใส่รูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมนั่นเอง แล้วก็ต่อจากสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่อให้นักเรียนเขียนต่อไปอีกเรื่อยๆ มันก็จะต้องเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ในหนึ่งแบบรูปของเราก็มีอยู่ด้วยกัน2อย่างก็คือสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมแบบนี้นั่นเอง ไปเรื่อยๆนะ อ่ะทีนี้เด็กๆ เอ๊ะอันนี้ก็เป็นแบบรูปใช่ไหม ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแบบไหน เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยเห็นไหม เมื่อกี้ก็เป็นแบบรูปนะคะ เป็นแบบรูปของเรขาคณิตที่รูปร่างไม่เหมือนกันใช่ไหม ข้อ1ก็เหมือนกัน พอมาข้อ 2 เห็นไหมคะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันสามเหลี่ยมอันใหญ่กับสามเหลี่ยมอันเล็กอันนี้เป็นรูปแบบเดียวกันแต่ขนาดไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอันใหญ่อันเล็กอันใหญ่อันเล็กอันใหญ่อันเล็กเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะสลับกันแบบนี้ต่อให้นักเรียนเรียงอีกขนาดไหนมันก็จะสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆเห็นไหมคะหนึ่งอันก็จะเป็นสามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมเล็กแบบนี้ไปเรื่อยๆนอกจากนั้นก็ยังมีแบบนี้แบบสีเห็นไหมคะรูปทรงเหมือนกันแต่สีต่างกันนะคะแบบนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแบบรูปเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายแบบนะคะอาจจะเป็นแบบรูปของรูปเรขาคณิตที่ต่างกันหรือขนาดต่างกันนะคะรูปแบบต่างกันขนาดต่างกันสีต่างกันเป็นต้นนะคะทีนี้ เด็กๆลองมาดูแบบฝึกหัดของหนูนะคะวันนี้วันที่16เนาะแบบฝึกหัดหนูแบบฝึกหัดที่ 9.7 นะแบบฝึกหัดที่ 9.7 หน้า 30 ถึงหน้า 32 นะคะเด็กๆลองดูสิคะเปิดไปที่หน้า 30 เขาบอกว่า เรื่องนี้เป็นแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในหน้าแบบรูปซ้ำที่มีลูกโลกแล้วก็สมุดหนึ่งเล่ม เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูป ชุดนั้นจะต้องเป็นแบบรูปโลก1อันแล้วก็สมุด1เล่มแบบนี้ ไปดูอันที่1มันซ้ำกันแบบไหนนะ เมื่อกี้ครูลืมบอกเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างเป็นแบบรูปของแค่ของ2สิ่งใช่ไหมคะชุดหนึ่งมี2สิ่งแต่ใน1ชุดมันสามารถมีได้มากกว่า1สิ่งก็ได้นะคะแต่ว่าเด็กๆเอาเรียนไปแค่น้อยๆก่อนก็พอนะคะอันนี้ดูเด็กๆดูข้อที่1นะลูกโลกเห็นไหมลูกโลก1อันเห็นไหมคะแล้วก็ สมุด1เล่มสมุด2เล่มแล้วก็ลูกโลกแล้วก็สมุด1เล่มสมุด2เล่มนะคะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะเป็นสมุด2เล่มพอมาอันที่2บรรทัดที่2เป็นลูกโลก1ลูกแล้วก็สมุด1เล่มลูกโลกสมุดลูกโลกสมุดลูกโลกสมุด ถามว่าข้อไหนเป็นเหมือนกับแบบรูปที่เขาให้มาคะลูกโลกกับสมุด1เล่มคือข้อ1หรือข้อ2คะข้อ2นั่นเองเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องติ๊กลงไปในอันนี้นั่นเองเข้าใจไหมคะ ส่วนข้อ3ให้วงล้อมรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูป มีแม่มีเด็ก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 แสดงว่า1ชุดมีแม่กับเด็กเด็กๆก็วงล้อมรอบไว้แม่กับเด็กแม่กับเด็กแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปอันต่อไปกรรไกรกับกาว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 แสดงว่ารูปแบบที่ซ้ำก็คือกรรไกรกับกาวเด็กๆก็วงเอาไว้แบบนี้นะคะ อันต่อไปเป็นกรวยกับทรงสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมกรวยทรงสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมกรวยทรงสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมเห็นไหมแสดงว่าชุดนี้มีถึง3อย่างเด็กๆก็วงไว้3อันแบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับการบ้านก็มีวันนี้มีแค่นี้เองนะคะ หน้า 30 ถึงหน้า 12 จะทำแบบนี้หมดเลยนะคะ ถ้าให้เขาให้วงล้อมก็วงล้อมซะนะคะ ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ